เด็กๆบางคนก็อยากไปโรงเรียน โรงเรียนเปิดแล้วจะได้ไปพบในการไปเรียน กิจกรรมที่ทางกระทรวงพม.ให้มันฟูขึ้นมาอีกสักหน่อยหนึ่งก็ยังดีในภาวะสังคมในปัจจุบันนั้น เราปฏิเสธไม่ได้
กิจกรรมจูงมือพาน้องช็อป พาน้องใจฟูรับเปิดเทอมประนอกจากระบบ และคืนโอกาสสร้างอนาคตให้เด็ก4คน ที่ได้รับการพิจารณาผ่านองค์กรปกครอง
ที่เดินทางมา นั่งลงไหมลูกนะบัง เลยนะครับได้ข่าวว่าทางศูนย์การค้าโรบินสันบอกว่าถ้าสภาเด็กและเยาวชนนะครับน้องทิตยานิ่มอนงครับ
ถุงเท้า
กัญญาพรครับเจ้าหน้าที่ไปกับท่านรองอภิญญาครับ ชนจังหวัดสุพรรณบุรีครับเรียนเชิญครับ ต่อไปนะครับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีและท่านผู้ปกครองนิคมสร้างตนเองกระสุนจังหวัดสำคัญไปว่าน้องสามารถไปแจ้งนะฮะเจ้าหน้าที่ได้นะฮะ นะครับ46แล้วก็ นะครับรวมถึงท่านหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรีครับ และน้องที่เหลือที่สอง คุณผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ขอบคุณนะครับทางศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สุพรรณบุรีนะครับที่
ขอขอบพระคุณ
สุดยอดมากเลยอ่ะตื่นเต้น ครับเวลาเลยนะครับเหลือเวลาอีก10 กว่านาทีนะครับเมื่อกี้คุณลุงผู้ว่าบอกว่า17สุดยอดจริงๆเลยนะครับเราวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับไม่รู้ว่าจะขอบคุณอีกใจดีของเราก็อยู่กิจกรรมร่วมกันของเราจนเสร็จเลยน้องออย
รีบช็อปกันเลยค่ะ น่ารักมากๆเลย
น่ารักอีกรูปหนึ่งแป๊บซี่ สุดยอดท่านที่สองของ mini heart หน่อยครับทุกท่านนะฮะ
ไหวไหมคะไหวไหมคะ mini heart
ใครที
แป๊บ
่ สุดยอด
น่ารักมากๆเลยค่ะ
ท่านที่สองน้อง